สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะฮะ ที่พี่เอกสิทธิ์และก็พี่เอทาวินนะฮะได้แนะนำแอปดูหนังฟรีไปนะครับ จะมีทั้งแอปที่เป็น iQIYI นะครับแอปพวกนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ดูได้เลย นะครับ แล้วก็อีกแอปหนึ่งก็จะเป็นพวกที่เป็น VTV นะครับแอปนี้ก็เหมือนกัน นะครับ กดเข้าไปสามารถเล่นได้เลย นะครับ แต่จะมีอีกแอปหนึ่งครับเขาเรียกว่าแอป Viu นะฮะ กดเข้าไปมันจะให้ลงชื่อเข้าใช้ นะครับ เรามาลงชื่อเข้าใช้แบบง่ายๆกัน นะครับ ไปกันเลยครับ เรามาเข้า แอปดูหนังฟรีนะครับ Viu กัน นะครับ กดเข้ามาเลยครับ นะครับ พอกดเข้ามานะครับ หน้าแอปของ Viu นะครับจะมีให้เข้าระบบนะ เข้าใช้งานอยู่2แบบนะครับจะมีแบบ QR code นะครับแล้วก็จะเป็นรหัสพิน นะครับเรามาเข้ารหัสพินกันนะครับ กดเข้าเลยครับ เรามาเข้ารหัสพินกันนะครับ กดเข้าเลยครับ กดต่อไปนะครับกดต่อไป นะครับมันจะดีดรหัสพินขึ้นมาให้นะครับหรือเด้งรหัสพินขึ้นมาให้นะครับในมือถือเรานะครับกดที่แอป Viu นะครับ มันจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบสมาร์ททีวีเรากดได้เลยครับกดได้เลยนะครับ ใส่รหัสพินเข้าไปครับ71นะครับ46นะครับ75นะครับ เริ่มต้นการใช้งาน นะครับในมือถือนะฮะจะบอกว่าเข้าสู่ระบบทีวีสำเร็จนะครับกดยืนยันได้เลยครับ นะฮะ อันนี้หน้าตาของ Viu นะครับข้อดีของ Viu ก็คือ1นะฮะมันค้นหาด้วยเสียงได้ นะครับเราลองค้นหาด้วยเสียงดูนะครับ ซีรีส์ไทย กดได้เลยครับ เห็นไหมฮะ มนฮักทรานซิสเตอร์สะดวกสบายเพราะว่า1มันเป็นค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ จะเข้าใช้งานด้วย QR code นะฮะเรามาเข้ากันเลยนะครับกดเข้าไปครับ นะครับมันจะดีด QR code ขึ้นมาให้นะครับในมือถือเรานะครับก็จะมีคำว่า สแกน QR code นะครับกดได้เลยครับ นะครับแล้วก็จะมีช่องที่ให้เราสแกนนะครับ สแกนได้เลยครับ เห็นไหมฮะ นะครับปิดหน้าต่างนะครับที่มือถือ นะครับมือถือก็ กดออกได้เลย นะครับใช้งานอะไรก็ได้ตามปกติ ลองเล่นสักรายการหนึ่งนะครับเกาหลีวาไรตี้ นะกดได้เลย เล่นได้เลยครับ เล่นได้นะครับ โอเคครับเห็นไหมครับเพื่อนๆวิธีลงชื่อเข้าใช้ของแอป Viu นะฮะไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะไปแนะนำนะครับ ลูกค้านะฮะ ไปใช้งานเพื่อประโยชน์นะครับในการขายนะฮะของเพื่อนพนักงานเอง นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแอนน้อยวัฒแก้วขอบคุณและสวัสดีครับ